สวัสดีเช้าวันเสาร์วันนี้ หนึ่ง บี พี ตลอนทัวร์ จะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมที่ตลาดโก้งโค้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรยากาศเช้าๆตลาดเพิ่งเปิดก็จะดูหลงเหลงหลงเหลงหน่อยแต่ผู้คนก็กำลังเดินทางมา มาเช้าไม่แออัดดีนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยฮะ สวัสดีครับวันนี้ หนึ่ง บี พี มาเดินเอ่อปลอมตัวมาเดินที่ตลาดโก้งโค้งอยุธยานะครับ คอยดูว่าจะมีใครรู้จักผมไหม
คือจะฟังก็พอจะ
วันนี้เรามาเจอขนมเอ่อจะเป็นขนมเขาเรียกอะไรไม่รู้ ขนมไม้ พอดีพี่ยุทธบอกว่าเคยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ผมก็ไม่เคยนะผมเคยกินแต่ขนมอันเนี้ย ขนมนี่เป็นขวดผสมน้ำได้ไหม มันย้อนยุคเก้าสิบเลยนะเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้เกิดทันอยู่ไอตัวช็อกบอลช็อกบอลเคยกิน ขนมพวกนี้นี่กินได้หมดเลยใช่ไหมครับอ๋อของใหม่ ตุ๊บตับ อ๋อนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับ อันนี้ก็เกิดทันนะเรียกอะไรลูกอมลูกอมโกโก้ จะเป็นเม็ดๆเหมือนกัน อันนี้เป็นอะไรเป็นหมากฝรั่งเหรอหมากฝรั่งอ๋อรสเมียนี่เคยกินอยู่อันนี้เป็นหมากฝรั่งใช่ไหม
แต่ก็มันจะเป็นแบบบุหรี่
เป็นแบบบุหรี่ใช่
แต่นี่มันไม่มันไม่บุหรี่แล้วแหละมันผิดกฎหมาย
ยุคนี้มันเก้าสิบใช่ไหมพี่สมัยก่อนนะ อืม ไอไอไอนั่นไง
มันจะเป็นแผ่นกลมๆอ่ะ
อ๋อ
กินจ้า
มันเป็นรสบ๊วยเหรอ
อืมไม่เคยกินเลยเนี่ย
บัวรุ่นบัวเคยกิน
โอ้มันนอกคักกับว่า
นี่เคยกินเคยกินตุ๊บตับ
ปกติเราอยู่ในเมืองการคนกินนะคนค่อนข้างมีรายได้
เออ อ๋อ
ค่อนข้างมีฐานะ
<laughs> แม่นวะ เป็นขนมสำหรับคนมีตังค์ ว่าผมก็กินได้ตุ๊บตับนี่แหละ อันนี้เป็นขนมตุ๊บตับ อันนี้สมัยเด็กก็เคยกินนะครับสมัยเด็กน้อย
นะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับและชุมชนชาวตลาดโคโกนะครับ เอ่อวัน
ไหนๆมาเข้าร้านแล้วก็ เอ้ผมเจอขนมสมัยนี้ขนม เคยกินสมัยเด็ก เรียกว่าขนมตุ๊บตับอ่าเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองไปชิมสักห่อหนึ่งนะครับ หยิบใส่ตะกร้า ก็จะเป็นพวก หมากฝรั่ง อ่า เจนมเจนม อันนี้ก็นมเล็กอ่ะชอบดูดนมก็เอาไปสักขวด อืม อืม อันนี้อะไร
ทาสีไง
อ๋อ เอาไปฝากเอาไปฝากคนหน่อย
ปูบัตเตอร์
อันนี้คือปูนปลาสเตอร์ ชุดเท่าไหร่ อ่ะเอาไป
ไอ้ไอ้ลูกเล่นบอก
<laughs> โอ้นี่กล่องดินสอ เป็นกล่องดินสอเป็นไม้ อืมสวยสวย เดี๋ยวขอเดินดูก่อน
นี่นี่ไปฝากเด็กก็ดีนะครับสลาม
อันนี้คืออะไรครับ
สลามนะที่เด็กเขาไปขย้ำขย้ำแล้วก็ ก็คือมันไม่เปื้อนมือ
อ๋อไปเล่นหมายถึงว่าปลาปลาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ชอบเล่น ไม่ใช่เขาเอาเอาเอานั่นออกมามันเป็นเหนียวเหนียว
อ๋อเป็นเหนียวๆแล้วก็เล่นกันใช่ไหมครับ
ครับแล้วมือขย้ำขย้ำขย้ำ
อ๋อ
ครับทำเป็นลูกโป่งก็ได้เด็กตอนนี้ชอบเล่นพวกนี้กำลังดัง
อืม
ขายขายถูกครับที่อื่นขายหกสิบบาท
อันนี้ยี่สิบห้าบาทเอง
ยี่สิบห้า
อืมครับเดี๋ยวต้องเอาไปลอง
เป็นยังไงเอาออกมาอย่างนี้เหรอ
ก็ไปปั้นเล่นไงมันจะเหนียวเหนียว
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวลองดูลองดู
มือไม่เปื้อนนะพวกนี้
ไม่เปื้อนไม่พอ
อ๋อต้องแกะออกมาจะเป็นเหนียวเหนียวใช่ไหมครับเราปั้นเล่น
มันจะปั้นกลมๆได้ใช่ไหมครับ
เด็กก็เอามาเลย ปั้นเล่นปั้นอะไรอะไรก็ได้อ๋อ
อ๋อเขาแก่บอกว่า
คุณก็ปั้นกับพื้น พื้นพื้นฮะ ตอนนี้พอ
มันชื่อว่าสลามใช่ไหมครับ
เล่น
สลามอ่าเป็นของเล่นเด็กนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ปั้นเป็นอะไรได้ อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองกลับ ลองกลับไปเล่นดูนะครับ ลูกอมใส่สีลูกอมใส่สีสมัยเด็กชอบกิน นี่จะเป็นบวย บวยแล้วก็เป็นช็อกบอล ช็อกบอลที่เคยกินสมัยเด็ก เป็นหมากฝรั่งที่เป็นบุหรี่ ไหนๆก็เอานี่อีกสักอัน อีกสักห่อ ไป
ลงตรงนี้ก็ได้
ไป ได้ละ ได้ละ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าว่าหมดนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ มีม่านกั้นเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาคิดตังค์ดูหมดนี่เต็มตะกร้าครับ มาดูว่าจะเท่าไหร่
ของขายถูกครับที่นี่
ครับผม โอเคครับ
ไม่เสียค่าเช่าที่ขายฟรีหมด
อืม
ยี่ห้า
แพ็คถุง
ยี่ห้าห้าสิบพอดี หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
เท่าไหร่ครับเท่าแก่
แปดสิบบาท
อ๋อแปดสิบบาท โอ้ถูกมาก เดี๋ยวผมว่าเด็กๆเด็กๆน่า น่ามาลอง
เล่นกันนะฮะของโบราณ
อ่าครับ ของโบราณ ลองมาดูถึงที่ไม่เคยเห็นก็เห็น
เออ
นี่ครับ ขอบคุณครับชำระเงินก่อนแปดสิบบาทได้ถึงเบอร์เริ่มเลย
ขอบคุณครับขอโชคดีครับ
ครับรับตังค์ทอนยี่สิบบาท ขอบคุณคร
อันนี้ปัระวัติครับประวัติตลาดก้งโค้งครับ
บ อ๋อโอเคครับขอบคุณนี่เท่าแก่บอกแถมประวัติให้ด้วย
โทรเช็คได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไปไปตรงร้านต้มโค้งนะ ถ้าตรงนี้นะ